มหาวิทยาลัยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2แบบ
ยังไงคะน้องไมค์
เราพูดเล่นๆว่าเป็นม.ปิดกับม.เปิด
อ๋อ
ใช่ถามว่าอนุปริญญาตัวเนี้ยค่ะมีความสำคัญอย่างไรมันเอาไปต่อยอดได้สำหรับคนที่อยากจะสอบใบอนุญาตว่าความ
หรือที่วงในเราเรียกว่าตั๋วทนายนั่นเอง
ตั๋วทนายใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์แต่ละมหาลัยเนี่ยจะมีวิธีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนอย่างไรหรือบางมหาลัยรูปแบบการเรียนการสอนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการบรรยายแล้วก็เลคเชอร์ไปถ้าเป็นพูดถึงวิชากฎหมายเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะมีเป็นวิชาบังคับที่เป็นกฎหมายกับวิชากฎหมายที่เป็นวิชาเลือก สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Law Insight
วงในเล่ากฎหมาย by โอมลอ
by Ohm's Law ค่ะแล้ววันนี้ท่านพบกับติวเตอร์อีกครั้งนะคะ
ค่ะและสวัสดีค่ะติวเตอร์ไมค์ค่ะ
วันนี้ค่ะน้องไมค์เรากลับมาพบกันอีกครั้ง
ค่ะใช่ค่ะ
EP แรกเป็นไงบ้าง
EP แรกนะคะมีน้องๆค่ะเขาเข้ามาคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยค่ะพี่เอ๋ยเขาเข้ามาเล่าถึงประสบการณ์ในการเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยนะคะในระดับปริญญาตรีนั่นเองของการเรียนกฎหมาย
ก็คือเข้ามาแชร์กับน้องไมค์ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้ข่าวว่า
และ
EP แรกอะ FC เยอะเลยนะ
ดีใจนะพี่เอ๋ย
<laughs> น่าจะมาติดตามติวเตอร์ไมค์นะคะเนื่องจากหายไปจากหน้าจอนาน
มาติดตามเราทั้งสองคนใช่
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ค่ะพี่เอ๋ยสำหรับในส่วนของ EP แรกที่น้องๆมาคอมเมนต์นะคะมันก็เลยเป็นที่มาของ EP นี้ EP นี้นะคะเราก็จะมาพูดในส่วนของระดับปริญญาตรีสำหรับวิธีการเรียนกฎหมาย
ค่ะ
ป.ตรีเป็นยังไงบ้างคะพี่เอ๋ย
ในส่วนของการเรียนชั้นปริญญาตรีเนาะน้องไมค์คือจริงๆแล้วการเข้าสู่การเรียนในชั้นปริญญาตรีเนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะยังสับสนโดยเฉพาะน้องๆม.ปลายใช่ไหมคะอาจจะยังสับสนว่าเอ๊ะนิติศาสตร์เนี่ยกับรัฐศาสตร์ต่างกันยังไงน้องไมค์เคยสงสัยปะ
ค่ะ เคยค่ะน้องเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่เพราะว่าตอนที่เราเรียนเนี่ยม.ปลายก็จะเป็นวิชาสังคมซึ่งเราก็ยังแยกไม่ออกว่ารัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์ต่างกันอย่างไรแต่พูดคร่าวๆรัฐศาสตร์เนี่ยจะเป็นสาขาที่พูดถึงในเรื่องของหลักการปกครองถ้าเข้าไปเรียนก็มักจะเป็นในเรื่องของการบริหารบ้านเมืองการบริหารรัฐนะคะหรือพวกรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างเงี้ยเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะที่สาขานิติศาสตร์ของเราเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการเรียนกฎหมาย
กฎหมายล้วนๆ
ใช่ก็คือเริ่มมาตั้งแต่นิติปรัชญาการตีความกฎหมายการปรับใช้กฎหมายใช่ไหมคะแล้วก็ใช่แล้วก็รวมไปถึงหลักการของกฎหมายต่างๆเนี่ยที่กฎหมายบัญญัติออกมาเขามุ่งที่จะคุ้มครองใครกฎหมายมีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง
โหดๆทั้งนั้นเลย ค่ะ ค่ะพี่เอ๋ย
แล้วสิทธิหน้าที่ความรับผิดตามกฎหมายเนี่ยของบุคคลตามกฎหมายมีอะไรบ้างก็พูดได้ว่าเรียนเฉพาะในเรื่องของกฎหมายล้วนๆนั่นแหละซึ่งมันก็มีหลายตัวมากๆเลยไม่ใช่มีแค่ 3-4 ตัวอย่างที่เราเข้าใจในสมัยที่เราเรียนในวิชาสังคม
อ๋อค่ะพี่เอ๋ยนั่นก็คือในส่วนของสำหรับในเรื่องของการเรียนกฎหมายก็จะเป็นมุ่งในส่วนของสิทธิ์หน้าที่ถูกไหมคะ
ใช่ ค่ะหลักๆก็จะเป็นแบบนั้น
ต่างกับรัฐศาสตร์ซึ่งเรียนในส่วนของปกครอง
อาจพูดอย่างนั้นก็ได้ในเรื่องของการบริหารอะไรเงี้ยบริหารราชการบ้านเมืองก็จะเน้นไปทางนั้นนี่คือจุดต่างระหว่างรัฐศาสตร์กับนิติศาสตร์นั่นเอง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองทีนี้สำหรับในส่วนของมหาวิทยาลัยค่ะพี่เอ๋ยมหาวิทยาลัยจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น2แบบ
ใช่ ยังไงคะน้องไมค์
เราพูดเล่นๆว่าเป็นม.ปิดกับม.เปิด
อ๋อ
ใช่ น้องๆบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักคำว่ามอปิดกับมอเปิดเท่าไหร่ จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับในส่วนของมหาวิทยาลัยเปิดกับมหาวิทยาลัยปิดอะค่ะเขาจะมีความแตกต่างกันตั้งแต่ในส่วนของการรับ การเรียนแล้วก็การสอบออกด้วยนะคะ
ค่ะ
สำหรับในส่วนของมหาวิทยาลัยปิดค่ะพี่เอ๋ยมหาวิทยาลัยปิดเนี่ยยกตัวอย่างเช่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือมเกษตรหรือมราชภัฏค่ะนะคะแบบนี้เนี่ยเราจะเรียกเขาว่าเป็นมหาวิทยาลัยปิดนะคะซึ่งก็จะมีการสอบเข้าแล้วแต่เลยค่ะว่าตอนนั้นเนี่ยทางกระทรวงศึกษาเขาจะมีแบบไหนในการสอบเข้าอาจจะเป็น admission ก็ได้สมัยพี่เอ๋ยเป็นอะไรคะ
อุ๊ยถ้าพูดตอนนี้ก็คือนับย้อนอายุได้เลยนะคะ
<laughs> โอ้ยสมัยโอเคขอโทษ
ก็คือตอนนั้นยังเป็น entrance อยู่เป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่าง
อ๋อโอเคค่ะ
entrance กับ admission
โอเคค่ะของน้องก็จะเป็น admission กับรับตรงนะคะซึ่งในแต่ละปีแต่ละสมัยก็จะแตกต่างกัน
<laughs> ค่ะ หลักเกณฑ์ก็ต่างกันออกไป
ใช่ค่ะแต่ในส่วนของมหาวิทยาลัยเปิดค่ะพี่เอ๋ยสำหรับมหาวิทยาลัยเปิดเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นมหาวิทยาลัยที่ขึ้นชื่อว่าเปิดอะค่ะ เป็นมหาวิทยาลัยที่เปิดโอกาสสำหรับนักศึกษาโดยที่ไม่จำกัด
อืม
กรณีแบบนี้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ทั้งคนที่ทำงานอยู่แล้วนะคะหรือคนที่บางคนนะคะอาจจะเรียนปริญญาตรีใบที่2
ค่ะ
หรือบางคนนะคะน้องๆเนี่ยที่กำลังเรียนม.ปลายอยู่ก็อาจจะมีการเรียนระดับปริญญาตรีควบคู่ไปด้วยเราเรียกว่า
อ๋อ
ระบบ P-degree
ว้าวเคยได้ยินเหมือนกัน แล้วเคยคิดจะเรียนแต่ไม่สามารถ
ใช่ เหรอคะ โอ๊ย มันต้องลองแต่ย้อนไม่ได้สิคะพี่เอ๋ย
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะ
ค่ะ
พี่เอ๋ยเป็นตัวแทนของระบบของมหาวิทยาลัยปิดดีกว่าของพี่เอ๋ยเป็นยังไงบ้างคะ
ในส่วนของมหาวิทยาลัยปิดขอพูดเกี่ยวกับในเรื่องของการเข้าเรียนแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่กำลังวางแผนจะศึกษาต่อบางคนอาจกำลังเรียนม.ปลายเรียนม.6 แล้วก็อยากได้ข้อมูลในส่วนนี้อยู่ในส่วนของระบบมหาวิทยาลัยปิดนะคะก็การเข้าศึกษาเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของการสอบเข้าก็คือต้องจบม.6 ก่อน
ค่ะ ม .6
แล้วคราวนี้การสอบเข้าเนี่ยก็ต้องดูว่าเงื่อนไขของแต่ละมหาลัยเนี่ยเขากำหนดไว้อย่างไรถูกต้องไหมคะบางมหาลัยอาจจะมีการจัดสอบตรง
ค่ะ
บางมหาลัยอาจจะมีการจัดโครงการพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าคุณถ้าคุณมีคุณสมบัติอย่างนั้นอย่างนี้เป็นนักกีฬาบ้างหรือทำคุณ
อืม ยื่นพอร์ต
ยื่น portfolio สมัยนั้นอย่างเงี้ยก็สามารถสมัครเข้าได้เลยหรืออีกแบบหนึ่งก็คือของน้องไม้เรียกว่าอะไรนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ เป็นยังไงคะ
admission ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> สำหรับพี่
แต่สมัยนี้ก็คือเปลี่ยนไปแล้วแหละ <laughs> ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นแบบเปลี่ยนไปละก็คือเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนั่นก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งนั่นคือวิธีการเข้าสู่มหาวิทยาลัยในระบบปิดนั่นเองค่ะน้องไม้
อืมทีนี้ของพี่เอ๋ยเป็นระบบปิดนะคะก็คือมีการสอบตรงเข้าไปหรืออาจจะเป็นระบบ admission หรืออาจจะเป็นระบบอื่นๆตามที่กระทรวงศึกษาระบุในแต่ละปีถูกไหมคะ
ค่ะ ใช่ซึ่งตรงนี้นิดหนึ่งเราสามารถอัปเดตข้อมูลได้จากทั้งกับทางมหาวิทยาลัยนั้นๆที่เราสนใจนะคะที่เปิดหลักสูตรนิติศาสตร์หรือคุณครูห้องแนะแนวอันนี้จะช่วยเราได้เยอะเลยคุณครูก็จะมีข้อมูลตรงนี้แนะนำให้เราอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ที่ไหนคะ อุ๊ย ใช่ค่ะในสมัยน้องอาจารย์ก็จะมีให้เป็นแฟ้มๆเลยค่ะเป็นข้อมูลให้เลือกในห้องแนะแนว
อุ้ยดีจังเลยค่ะไปเปิดดูเลยเนาะว่าเราอยากเรียนที่ไหนอะไร
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกซึ่งแต่ละโรงเรียนก็จะไม่เหมือนกันอีก
ใช่
อาใช่ค่ะ
แล้วในฟากฝั่งของมหาวิทยาลัยเปิดเป็นยังไงบ้างคะน้องไม้
สำหรับในส่วนของมหาวิทยาลัยเปิดนะคะ วิธีการเข้าเนี่ยนะคะเขาก็จะเป็นการสมัครเข้าเรียนเลย
อืม
ใช่ค่ะ แค่สมัครแล้วก็เข้าเรียนจ่ายเงินแล้วเรียนได้เลยนะคะสำหรับในส่วนของมหาวิทยาลัยเปิดค่ะ เวลาที่เราเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยนะคะ ขึ้นชื่อว่าเป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะคะวิธีการรับสมัครเข้าไปหรือแม้แต่วิธีการเลือกตารางวิชาค่ะ จะค่อนข้างแตกต่างกับในส่วนของมหาวิทยาลัยปิด
ค่ะ
เราจะต้องเป็นคนที่เลือกเอง หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องไปทำความรู้จักรุ่นพี่ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของเป็นกลุ่มคนที่เขาตั้งขึ้นมานะคะ เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคะพี่เอ๋ยเป็นแล้วแต่มหาวิทยาลัยเลยค่ะว่าเขาอาจจะตั้งเป็นค่ายอะไรก็ตามนะคะ ตั้งขึ้นมาเพื่อแนะแนววิธีการลงการเรียน
ค่ะ
ใช่สำหรับมหาวิทยาลัยน้องเนี่ยนะคะเวลาที่เราลงเรียนหรือว่าลงสอบเนี่ยเราจะต้องมีการลงเอง เลือกวิชาเองนะคะไอ้ตรงนี้อาจจะยากนิดนึง <laughs> นะคะ พอลงปุ๊บเราก็ต้องสอบถูกไหมคะวิธีการสอบเนี่ยเชื่อว่าน่าจะคล้ายๆกับในส่วนของมหาวิทยาลัยเปิดเลย
ค่ะ ปิด
ขออภัยมหาวิทยาลัยปิดเลย <laughs> มีการเบลอนิดนึง
เหมือนกันเหมือนกัน
ใช่น่าจะเป็นระบบเดียวกันในเรื่องของการสอบ
ค่ะ
อาจจะเป็นการสอบทั้งเก็บคะแนนแล้วก็อาจจะเป็นการสอบในส่วนของการสอบแบบ100%นะคะสอบครั้งเดียวจบ
อย่างของมหาวิทยาลัยพี่เนี่ยเป็นสอบแบบ100%
อ๋อเหมือนกัน
ไม่มีสอบเก็บคะแนนนะคะไม่มีพวกแบบการรายงานหรืออะไรก็เป็นสอบ100%เลยถ้าตกก็คือสอบใหม่
อืมค่ะ อ๋อ ของน้องก็คล้ายๆพี่เอ๋ยค่ะแต่อาจจะมีบ้างในส่วนของวิชาเลือกที่อาจจะมีเก็บคะแนนบ้างเล็กน้อย
จริงๆ อันนี้อาจจะมีเห็นบ้างในบางวิชานะคะซึ่งอันนั้นก็เป็นรูปแบบการเรียนการสอนละกันว่าท่านอาจารย์แต่ละมหาลัยเนี่ยจะมีวิธีการจัดรูปแบบการเรียนการสอนอย่างไรเนาะ
ใช่ค่ะพี่เอ๋ย อืม ค่ะพี่เอ๋ย
บางที่อาจจะมีให้มีการ discuss กันหรืออาจจะมีโจทย์ให้นักศึกษาไปค้นหาหัวข้อแล้วก็มาพูดคุยกันก็เป็นไปได้หรือบางมหาลัยรูปแบบการเรียนการสอนก็อาจจะเป็นในเรื่องของการบรรยายแล้วก็เลคเชอร์ไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เอ๋ย
เยี่ยมเลย
ทีนี้
เรามาพูดถึงในเรื่องของ
วิชา
วิชาดีไหมคะน้องมายอันนี้เป็นมหาวิทยาลัยเปิดคืออะไรปิดคืออะไรไปแล้วการเข้าเรียนเป็นอย่างไรคราวนี้ในเรื่องของวิชาเนี่ยที่เราจะต้องเรียน
วิชาเนี่ยเราคล้ายๆกันอยู่แล้วแหละ
จริงคือถ้าเราพูดนะเราแยกประเภทวิชานะคะเราอาจจะสามารถพูดได้ว่ามันจะแบ่งวิชาออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆแล้วกันพี่ใช้คำนี้อันแรกคือเป็นวิชาบังคับเรียนคือเป็นวิชาบังคับเรียนที่นอกคณะน้องมาย
ค่ะ เป็นวิชาพื้นฐานเหรอคะ
ใช่ถ้าเป็นมหาลัยพี่อย่างเงี้ยเวลาเข้าไปเนี่ยเราจะต้องเจอในการเรียนพวกภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะหรือมีให้เลือกเรียนในส่วนของกิจกรรมพละ
ค่ะ
พวกสิ่งแวดล้อมจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือพวกหลักรัฐศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นวิชาบังคับเรียนตอนมตอนปีหนึ่ง
ค่ะ เหมือนกัน เหมือนกันเลยตรงเนี้ยใช่ค่ะพี่เอ๋ย
เหมือนกันใช่ไหมคะ ของน้องมายมีวิชาอะไรแตกต่างจากพี่ไหมเป็นวิชาบังคับในตอนปีหนึ่ง
ส่วนใหญ่จะคล้ายๆกันค่ะแต่มันก็จะมีพวกวิชาเลือก
อ่า
มาด้วยอาจจะเป็นแบบบางคนเนี่ยเรียนคณะนิติก็จริงแต่อยากจะไปลงวิชาเลือกวิทยาศาสตร์ก็มีเหมือนกัน
อ่า อ๋อ
แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ความชอบ
กระโดดไปเลยนะคะ
กระโดดไปเลยบางที
จากสายสังคมไปวิทยาศาสตร์
ใช่บางคนเขารัก ก็มีได้นะคะ
เนี่ยค่ะอันนั้นก็คือเป็นวิชาบังคับในชั้นปีหนึ่งคราวนี้ถ้าเป็นพูดถึงวิชากฎหมายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีเป็นวิชาบังคับที่เป็นกฎหมายกับวิชากฎหมายที่เป็นวิชาเลือก
วิชาเลือก
เราเริ่มที่วิชาบังคับกันก่อน
ได้ค่ะพี่เอ๋ย
ไอ้วิชากฎหมายบังคับพี่ว่าน่าจะเหมือนกัน
เหมือนกันอยู่แล้ว
ทุกๆมหาลัยนั่นก็คือสี่มุมเมืองปะ
คล้ายกัน ประมาณสี่มุมเมืองเนี่ย 100% แน่นอนเหมือนกัน
เหมือนกัน
สำหรับในส่วนของสี่มุมเมืองค่ะพี่เอ๋ย มันคืออะไรก่อน
เออน้องๆอาจจะสงสัยใช่ไหม
มันมีอะไรบ้างอะไรคือสี่มุมเมือง
สี่มุมเมืองที่เราเรียกกันในวงในเนี่ยมันก็คือการเรียนนะคะกลุ่มวิชากฎหมายสารบัญญัติกับวิธีสบัญญัติถ้าพูดถึงในเรื่องของกฎหมายสารบัญญัติเนี่ยก็ว่าด้วยเรื่องของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
ค่ะ แพ่งและพาณิชย์ค่ะ
แล้วก็กฎหมายอาญา ถ้าพูดถึงในส่วนของวิธีสบัญญัตินะคะก็จะพูดถึงในเรื่องของกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วก็กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนี่คือสี่มุมเมืองที่เราพูดกัน
ค่ะสำหรับในส่วนของกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แล้วก็ในส่วนของกฎหมายอาญานะคะจริงๆแล้วเขาก็คือกฎหมายที่กำลังบอกถึงสิทธิ์บอกถึงหน้าที่บอกถึงการกระทำความผิดแล้วก็บอกถึงโทษ
ค่ะ ค่ะ
และในส่วนของกฎหมายวิธี เนี่ยสมัยตอนที่น้องจำว่ามันคืออะไรคะพี่เอ๋ยน้องจำว่ากฎหมายวิธีสมัญญัติก็คือกฎหมายที่กำลังบอกวิธีการเข้าสู่ศาล
นั่นแหละถูกต้อง
นั่นแหละใช่ประมาณนั้นเลยนี่คือกฎหมายสี่มุมเมือง
ที่เราจะต้องเรียนกันทุกมหาลัย
ใช่ค่ะพี่เอ๋ย
นี่เรียกว่าเป็นวิชากฎหมายบังคับนะคะ
ค่ะ
แล้วมันมีวิชาอะไรนอกเหนือจากนี้ที่เป็นวิชาบังคับไหมคะของมหาวิทยาลัยน้องไม้
ของมหาวิทยาลัยน้องนะคะก็จะมีวิชาบังคับที่ไม่ใช่สี่มุมเมืองเป็นกฎหมายพิเศษยกตัวอย่างเลยค่ะก็คือกฎหมายภาษี
ภาษี
ใช่กฎหมายปกครอง กฎหมายรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
กฎหมายล้มละลายแล้วก็ฟื้นฟูกิจการเป็นต้นค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นกลุ่มกฎหมายพิเศษแต่บังคับเรียนใช่ไหมคะ
บังคับเรียนค่ะซึ่งน้องเชื่อว่าไม่น่าจะเหมือนกันทุกมหาวิทยาลัยหรือเปล่า
ต่างกันกับมหาวิทยาลัยที่พี่เรียนเพราะว่าที่น้องไมค์พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือกลุ่มประเภทที่3ที่พี่พูดตั้งแต่ตอนแรกก็คือเป็นกลุ่มวิชาเลือก
อ๋อ งั้นแสดงว่าเราไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่วงสักประมาณปี3ปี4เนี่ยต้องเลือกแล้วว่าในกลุ่มกฎหมายเลือกเนี่ยเราอยากจะเลือกเรียนอะไร
ค่ะ อ๋อพี่เอ๋ยเคยเลือกอะไรคะ
ก็จะ แน่นอนหนีไม่พ้นกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา
โอเคค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกการค้าระหว่างประเทศ
ก็คือพี่เอ๋ยชื่นชอบอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็มีเรื่องเรียนภาษีตอนนั้นคำนวณไปเลยนะคะว่าต้องเสียภาษีอะไรยังไงลดหย่อนเท่าไหร่
ชอบนะคะ มันมีความรู้สึกว่าเหมือนเราได้จับเงิน
ใช่ใช่แต่ตอนนี้ก็แอบลืมไปแล้วแต่ยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ตอนที่เรายื่นเสียภาษีนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะเราเป็นผู้มีรายได้
<laughs> ใช่นี่ก็คือเป็นกลุ่มวิชาเลือกเนาะซึ่งแต่ละมหาลัยเนี่ยก็จะ
ค่ะ
จัดการเรียนการสอนแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าน้องๆท่านใดหรือใครที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยอยากจะเลือกเรียนวิชาพิเศษพวกเนี้ยก็เลือกตามความชอบของเราบางมหาลัยอาจจะมีพวกกฎหมายอวกาศอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็มีนะคะใช่เพราะบางทีตอนนี้เราอาจจะมีปัญหาเรื่องออกไปนอกอวกาศแล้วมีขยะอวกาศอะไรเงี้ย
จริงเหรอคะ อ๋อใช่
มีให้เลือกเรียนเลยแล้วแต่
นี่เชื่อว่าในเรื่องของ
ความชอบของเรา
AI ก็น่าจะเข้ามา
ใช่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งซึ่งก็น่าจะถูกจัดไว้เป็นวิชาเลือกในหลายๆมหาลัยในปัจจุบันนี้
อันนี้ขอแบบว่าเสริมนิดนึงค่ะพี่เอ๋ย คือน้องอ่ะด้วยความที่พวกเราแหละหลายๆคนเนี่ยถ้าเรียนนิติศาสตร์เนี่ยค่ะเราก็จะเรียนกันอย่างนี้นี่แหละแล้วก็จะมีเพื่อนชอบมาถาม
อือหือ
กฎหมายจราจร
โอ้
เราเรียนไหม คือจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนนิติศาสตร์เนี่ยถ้าพูดถึงในส่วนของพรบต่างๆ หรือว่าในส่วนของกฎหมายพิเศษเนี่ยคือบางคนเนี่ยหรือว่าบางมหาวิทยาลัยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเรียนนะคะ
ค่ะ
หรือเขาอาจจะเปิดแหละ แต่บางทีมันเป็นวิชาเลือกเราก็อาจจะไม่ได้เลือกนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนกฎหมายเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยเรียนกฎหมายมันต้องเรียนเยอะหรือเปล่า เรียนทุกตัวหรือเปล่า เรียนทุกกฎหมายที่อยู่ในประเทศไทยหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่นะคะ หลักๆเนี่ยเราก็สี่มุมเมืองแน่นอน แล้วก็ตามด้วยกฎหมายที่มหาวิทยาลัยบังคับ แล้วก็ในส่วนของกฎหมายพิเศษอื่นๆที่เป็นวิชาเลือก
ค่ะ อย่างที่บอกไปแต่ไม่ว่าประการใดก็ตามสิ่งที่เราได้เรียนเป็นรากฐานตัวนี้สามารถที่จะไปต่อยอดในการศึกษากฎหมายเฉพาะทางต่างๆเพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะคะถ้าคุณจบหลักสูตรของนิติศาสตร์บัณฑิตนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะพี่เอ๋ย
แล้วน้องไมค์มาถึงการเรียน
ค่ะ
นิติศาสตร์เนี่ย จะมีอย่างหนึ่งคือถ้าเราจะต่อยอดไปที่เนอะค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงกฎหมายพิเศษ
ค่ะ
มีอะไรที่อยากจะแนะนำน้องๆไหมคะว่าถ้าสมมติน้องจะเลือกเรียนกฎหมายพิเศษเนี่ยควรที่จะเลือกเรียนอะไรสำหรับคนที่อยากจะต่อยอดในชั้นเน
ค่ะสำหรับในส่วนของเนเนี่ยนะคะถ้าใครได้ดู EP ที่แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีการพูดว่ามีสี่ขานะคะใช่มีอาญานะคะแล้วก็แพ่งแล้วก็วิอาญาวิแพ่งนะคะในส่วนของกฎหมายพิเศษของเนเนี่ยมันก็จะมีอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะพี่เอ๋ยอย่างเช่นอะไรคะปกครอง
ใช่ ค่ะ ปกครองจะเป็นกฎหมายพิเศษ
แต่น้องว่า ใช่แต่บางมหาวิทยาลัยถ้าเขาไม่ได้เป็นวิชาบังคับเนี่ยมันเป็นวิชาเลือกน้องก็ว่าน่าลงนะ
น่าลงใช่ไหม
ใช่อะไรคะพี่เอ๋ยรัฐธรรมนูญภาษี
ใช่แล้วก็แรงงาน
แรงงานด้วยใช่ตัวเนี้ยแล้วก็
ถ้าไปในขาแพ่ง
ในขาแพ่ง มีอะไรคะพี่เอ๋ย
ก็จะมีในส่วนของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็ในส่วนของกฎหมายการค้าระหว่างประเทศอย่างมหาวิทยาลัยเราเนี่ยไม่ใช่วิชาบังคับก็ต้องเลือกเรียนเอาซึ่งถ้าเราเลือกตรงนี้ก็เหมือนกับเราได้สามารถใช้ต่อยอดในชั้นนี้ได้ด้วย
อ๋อ อ๋อ มีอีกด้วยนะคะพี่เอ๋ยอันนี้น้องเจอนักเรียน ทักมาคุยด้วยส่วนตัว
ว่าไงคะ
คือ ล้มละลายกับฟื้นฟูกิจการค่ะหลายคนเนี่ยไม่ได้เลือกเรียนวิชานี้ในระดับปริญญาตรีหรืออาจจะไม่ได้เป็นบังคับจริงเหรอของน้องเป็นวิชาบังคับค่ะ
พี่ก็ไม่เลือกค่ะ <laughs> อ๋อเหรอ
น้องก็เลยจำเป็นต้องเรียนซึ่งก็สนุกนะคะพี่เอ๋ย
ค่ะ ซึ่งถ้าสมมติของมหาลัยไหนเนี่ยจัดให้เป็นวิชาเลือกก็ควรที่จะเลือกเรียน
ควรที่จะเลือกเรียน
ใช่ไหมคะ
ถ้าอยากจะไปต่อในระดับเน
ค่ะ
การได้เรียนมาก่อนในระดับปริญญาตรีจะทำให้เราไปได้เร็วมากยิ่งขึ้นในระดับเนติบัณฑิต
ใช่แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้เลือกเรียนมาก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะมันอาจจะมีกฎหมายเลือกตัวอื่นที่น่าสนใจแล้วก็เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันให้คุณเลือกเรียนส่วนวิชาอื่นๆเนี่ยที่ต้องใช้ในการสอบนี้ก็ค่อยมาศึกษาเพิ่มเติมที่สำนักอบรมก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะพี่เอ๋ย ไม่เป็นไรค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่เอ๋ย ทีนี้ พูดถึงเรื่องวิชากันมาประมาณหนึ่งแล้วมันเยอะมาก เวลาที่เราจบหลักสูตรของคณะนิติศาสตร์นะคะเราจะได้ปริญญาตรีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะนิติศาสตร์บัณฑิต
ทีนี้ ใช่มันจะมีเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรเบื้องต้นที่เราเรียกว่าอนุปริญญา
อ๋อ
ใช่เคยได้ยินใช่ไหมคะ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
สำหรับในส่วนของอนุปริญญาเนี่ยเสริมให้นิดนึงแล้วกัน ใครนะคะที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีหรือกำลังจะศึกษาแล้วน้องๆได้ยินคำว่าอนุปริญญาเนี่ยนะคะน้องลองไปศึกษาให้ดีว่าที่คณะเนี่ยเขามีเกณฑ์ยังไงเราถึงจะได้อนุปริญญา ถามว่าอนุปริญญาตัวเนี้ยค่ะมีความสำคัญอย่างไร มันเอาไปต่อยอดได้
ยังไงคะน้องไม้
เอาไปต่อยอดได้สำหรับคนที่อยากจะสอบใบอนุญาตว่าความ
หรือที่วงในเราเรียกว่าตั๋วทนายนั่นเอง
ตั๋วทนายใช่ค่ะพี่เอ๋ยสำหรับในส่วนของอนุปริญญาค่ะในปัจจุบันเนี่ยนะคะในทางสภาทนายเขาก็จะได้มีการอนุมัตินะคะแต่ไม่ได้มีการอนุมัติทุกมหาวิทยาลัยนะเราจะต้องเข้าไปดูในส่วนของสภาทนายอีกทีนึงซึ่งปัจจุบันเนี่ยลองยกตัวอย่างสัก
ค่ะ
2-3 มหาวิทยาลัยก็ได้ค่ะพี่เอ๋ยมีอะไรบ้างคะที่พี่เอ๋ยพอทราบ
เอาเป็นสำหรับของมอรัฐก่อนไหมคะน้องไม้
มอรัฐก็ได้อ่ะได้ค่ะมอรัฐเนี่ยก็จะเป็นจุฬาค่ะนะคะแล้วก็มีธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็มีแม่ฟ้าหลวง นะคะมีรามคำแหงค่ะแล้วก็ในส่วนของเอกชน
เอกชนเท่าที่ทราบเนี่ยที่พี่อัปเดตมาก็จะมีเหมือนเป็นศรีปทุมไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่เอ๋ย
อย่างนี้เป็นต้นมีอะไรคะน้องไม้
แล้วก็ มีมอสยาม
มอสยาม
ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่ายังไงยังไงอนาคตอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็อยากจะให้รอฟังข่าวจากสภาทนายอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะก็อัปเดตคือบางอันก็อาจจะกำลังรออนุมัติอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยเราก็น่าจะสามารถใช้ในส่วนของอนุปริญญานะคะมาสมัครในการสอบใบอนุญาตว่าความได้นะคะงั้นแปลว่าคุณอาจจะได้ใบอนุญาตก่อนที่คุณจะจบชั้นปริญญาตรีก็ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่เอ๋ยเท่เลยจบปุ๊บเป็นทนายได้เลย
เยี่ยมเลยนะคะ
ค่ะพี่เอ๋ยเอาละค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืม subscribe ด้วยแล้วเจอกันใน EP ถัดไปค่ะ